นานเท่าไหร่แล้วที่เราไม่ได้มันมืดไปปะ ไม่ได้ unbox กันนะจ๊ะ วันนี้มีทั้งหมด 4 5 มีทั้งหมด 5 กล่องนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเรามา unbox กันดีกว่านะคะ ขออนุญาตไม่ให้เห็น ที่อยู่นะคะ เพราะว่า เดี๋ยว TikTok มัน ปิดกั้นนะคะ ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ อุดหนุน คุณแม่ มานะคะ คุณแม่เมย์นะคะ คุณแม่เมย์พิชนาธ นี่ แม่ อันนี้มันใช้ได้เลยไหมอะ เฮ้ยอยากใช้เลยอะ อยากใช้เลยอะ เพราะว่า อุ๊ย ใช้ได้เลยไหมอะ วันก่อนไปเจอพี่เมย์มา พี่เมย์สวยแบบสวยมาก ใช้เลยค่ะทุกคนใช้เลย นี่ ไว้เดี๋ยวจะมา ใช้แยกให้ดูนะคะ ต้องคอยกดหยุดกดหยุดเสียวแบบว่าเวลาแบบพอคลิปมันผ่านไปนานๆแล้วเดี๋ยว มัน หายคลิปหาย อันนี้อะไรอ่ะ ว้าย อะไรอ่ะของใครอ่ะ ของใครอ่ะ อีกแล้ว ใครส่งมาไม่บอกอีกแล้ว อะไรอ่ะ โลชั่นกูต้าวิง สูตรเฉพาะลดรอยแตกลาย ของใครอีกอ่ะ เปิดเผยตัวตนมาเดี๋ยวนี้ นี่ อันนี้เป็นกันแดด ใช่ปะ ใช่ SPF 50 PA บวกบวก ช่วงแรกๆมันจะปั๊มยากหน่อยนะแต่ให้ทำแบบนี้ คือให้อุดรูไว้ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลย ปรากฏว่ายังไม่ได้ นี่ได้แล้วเห็นปะเห็นปะบอกแล้ว เฮ้ย หอมมาก หอมมาก กันแดดผิวกายสูตรอ่อนโยนสูตรบางเบา หอมมาก หอมมาก แกหอมมากของใครเอาดีๆ แล้วก็อันนี้นะจ๊ะ อันนี้คืออะไร อะไรที่พี่ซื้อพี่จะรู้ อะไรที่พี่ไม่ซื้อพี่ไม่รู้ อุ้ยดูดิ อะไรอ่ะ น่าทะนุถนอมสุดๆ ว้าว ว้าว อุ๊ย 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 เหมือนแบรนด์ดังเลย เหมือนยี่ห้อ พี่สั่งมาเหรอ ทำไมพี่ไม่คุ้นเลยอ่ะ อันนี้ของใครอ่ะ หรืออันนี้เป็นงานรีวิวน้องแฟรี่หรือเปล่า ไม่ใช่ ก็เป็นชื่อพี่นี่หว่าหน้ากล่อง ชื่อผู้รับ อุ๊ย อะไรอ่ะ คุมมันยาวนานกันน้ำกันเหงื่อ อ๋อ พี่สั่งมา น้องอะไรนะ น้องอะไรนะ น้องอะไรอ่ะ นั่นแหละ เป็นรองพื้น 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 พี่สั่งน้องมา น้องไม้ น้องไม้ อุ๊ย ปกปิดดีอะเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย ดีจริง อุ๊ย เนื้อน้องดีมาก เนื้อน้องดีแบบดีแบบดีมาก เป็นเหมือน หายไปแล้ว อุ๊ย แต่ปกปิดอะ อุ๊ย น้องดีจริงๆนะเนี่ย แอบอุดหนุนน้องมา ชอบน้อง น้องขยัน น้องสวย น้องไม้ น้องไม้ ใช่ปะ เฮ้ย เฮ้ย แต่รองพื้นน้องไม่โม้เลยเนี่ย ที่น้องบอกอะ มันบางเบาสบาย เกลี่ยง่ายดูดิ เฮ้ย อันนี้น้องไม่โม้จริงว่ะ เฮ้ย เออ โอเคเลยอะ ใครเคยใช้บ้าง เฮ้ย เอ้ย อันนี้ดีจริงนะ อันนี้ดีจริงว่ะ น้องไม้ แต่น้องไม้เขาคงไม่เห็นเราหรอก เพราะว่า TikTok เราค่อนข้างไม่ค่อยผ่านฟีดใคร เฮ้ย ดูหน้าดิ เอ้ย แต่ดีจริงว่ะ เอ้ย บางเบามาก บางเบาแล้วปกปิดขั้นสุด เฮ้ย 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 ไปกล่องต่อไป น่ะ ยังจะไปโดนกระดิ่งอีก กล่องต่อไปอะไรเอ่ย เฮ้ย แต่เราชอบผิวหน้าเราเลยอ่ะ กล่องต่อไป แผ่นแปะสิว ใครอยากได้พิกัดก็ถามมานะจ๊ะ ต่อไป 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 ต่อไปอะไร เฮ้ย ดีใจว่ะ เราอะชอบแบบชอบแอบสั่งเราสั่งเองนะน้องไม้ไม่ได้จ้างนะ กาแฟ อันนี้เป็นกาแฟ กาแฟอาเซีย นี่ เราสั่งมากิน เพราะเขาเป็นกาแฟที่แบบว่า อะไรอะเพิ่มวิตามินรวม วิตามิน B3 วิตามิน B1 วิตามิน B12 อะไรอย่างเงี้ยสำหรับคือพี่เป็นคนที่แบบชอบขี้ง่วงอะอ่อนเพลียไม่สดชื่นอะไรอย่างเงี้ย พี่จะเอามากิน แล้วเขาบอกว่ามันไม่มีน้ำตาลด้วยนะ เป็นกาแฟแบบบำรุงร่างกายอะไรอย่างเงี้ย นี่ไง ชูก้า 0% ดี อุ้ยวันนี้ของดี โอเค ไปรับน้องแฟรี่ก่อนนะคะ